นี่วันศุกร์ นี่มีกิจกรรมกับเช้าเหรอมัน สวัสดีครับ
นี่ค่ะยังจับได้อยู่
ไป แต่คนนี้จะดี รถว่างดีเลยวันนี้หรือเช้าอยู่ ในมืออย่าไปใส่หูตัวเองนะลูก ไอ้นั่นอย่าไปใส่หูตัวเองนะของอ่ะใส่ป่ะ เอาวางลงที่คุณตา เดิน เดินไม่เป็นเลยวิ่งอย่างเดียวเวลาออกสวัสดีครับสวัสดีน้องม่อนสวัสดีครับก่อน
มีคนเดียวใช่ไหม
สอง คนนึงเขาเพิ่งเอาไปเลี้ยงตอนแรกเลี้ยงสองคนค่ะ แม่ก็ไปเลี้ยงที่จรัญคน ค่ะ เรียนแถวบางแค วางได้แล้วเอากระเป๋า
อ๋อเดี๋ยวพอดี เดี๋ยวคุณตาพาไปตรงห้องสมุดอะค่ะฝั่งตรงนู้นนะน้องไปทำกิจกรรมด้านนู้นค่ะ
อ๋อพาไป ขอบคุณค่ะ ไปกิจกรรมรอครูก่อน เมื่อกี้ครูอะไรอยู่ในห้อง ครูอยู่ในห้อง มีคนหนึ่งป่ะ เดินเอาไหม ตาอุ้มไปถึงโน่นเลยเหรอ เดินไปฝั่งเนี้ยโม เดินไปฝั่งโน้นมันจะได้ล่มๆ กิจกรรม ถ่ายไกลๆนี่
หนูคิดว่าไม่ได้
อ่ะ ไป น้องม่อนไปทำกิจกรรมครับวันนี้ มาเร็วๆลูกมางี้ มางี้
เดียว
ใช่ มาทำกิจกรรม
ไม่วิ่งไปอย่างนั้นที่รถเขาจะเหยียบมาสิ
ที่ห้องประชุม
เรียนอยู่ที่สนามตอนนี้ การข้างล่างก่อนเรียนมายัง
มาแล้วนุ่น มาเร็วๆมางี้
มาที่
เออ บอกแล้ว
มันอยู่ไหน
ไหน
รออยู่ก่อน
ฮ
ให้รออยู่ที่ก่อน
ะ ไหนครูอยู่ไหน
เขายังไม่ลงมาโน่นกำลังเดินมาแล้ว
นู่น นู่น
มานี่ห้องม่อนมานี่ม่อนม่อนนี่ห้องม่อนนี่แล้วลูก
มานี่มานี่
ม่อนนี่
มานี่มานี่
ไม่วิ่ง
ไม่วิ่งไม่วิ่ง นู่น teacher มาละ เออ
นี่น้องม่อนนี่
มานี่นี่เชอร์อยู่นี่
เข้าไป
นั่น teacher อยู่นี่ไง นั่น เออ
ไปเดินเข้าไปเร็ว
โน่นโน่นโน่น teacher อยู่นู่นลูก อ๋อมันรู้จักเพื่อน <laughs> เออ รู้จักเพื่อน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
วันนี้น้องม่อนมาทำกิจกรรม มาเล่นกิจกรรมวันศุกร์
อนุบาลหนึ่งนะครับทั้งสี่ห้องนะครับห้องละ5 คน 5 คนก็ได้สี่ห้อง5 4 20แล้ว ห้องละ5 คนนะครับบน เวทีอัศวินน้อยนะครับ ขึ้นข้างหลังครับ บันไดข้างหลังมีครับ โอ้โห ว้าว อันนี้ก็รีบเยอะ
ตัวใหญ่
โอ้ตายแล้ว
ร้านคนอ้วนนะ
โน่นดูตัวนู้นนั่ง น้องม่อนนั่งอยู่นี่
ไปด้านหลังนะครับไปด้านหลังนะ
นั่งไปนั่งมาครูจะเดินเหยียบอ่ะนี่ อันนี้3 ขวบ 8 เดือน หลาน
ถามลูกชายแล้วไงเพราะว่าลูกชายเรียนรุ่นแรก สองภาษารุ่นแรกก็รู้เรื่อง รู้เรื่องแล้วตัว ก็เลยบอกว่าเรียนนี้ไปก่อนพอดีพี่เขาเข้ามหาลัย เก่งเรียนขึ้น เก่งเหมือนแม่ โอ้ยหันแน่
ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไร
โอ้ย
แต่แบบเด็กไม่กล้า
เอา1พอ ครบยังครับ อาตีมายืนตรงนี้ อาตีพี่เป็นพี่มายืนตรงนี้
เขาก็ต้องเอาเด็กที่กล้าดื้อหน่อยอะไรอย่าง
หนึ่งสองครบยัง1ครบยังครับ
เรียนพวกที่อาย
ทั้งหมด stand up ยืน
อันนี้คือที่เราเรียนได้
เห็นไหม
เรียนพิเศษนั่นแหละคือได้เรียนจริงแบบนั้น
ไอ้พิเศษ
ใช่
เดี๋ยวสอนกันบ้านหนูก็รอ
เขาสอนด้วยเขาสอนด้วย
ตอนแรกคิดว่าสอนปั้น
ก็เลยว่าจะให้เรียนแต่แฟนไม่ยอมให้เรียน ว่าจะได้เรียน
พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ
เรียนแต่แรกแล้วสบาย
คุณครูยืนด้านหลังใช่ไหมครับ
เวลาที่เหลือเราไม่ต้อง
ใช่ไหม
เรียน เพราะวัยเนี้ยเขาไม่
อยากให้ลูกเรียนพิเศษเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ยัง
พร้อมนะครับ พร้อมนะทุกคนพร้อมนะครับ
ไล่วิ่งจับกันทุกวัน
วันนี้วันศุกร์
แม่จะประสาทแตก
ทำกิจกรรม
พี่สูงมาก ไปอยู่ที่หนึ่งแล้วอะแต่ก่อนอยู่ที่สามที่สี่หมายถึงยืนนะ ที่อยู่คนแรก ถามว่าตอนที่มา
เวลามีมาให้เรา ได้ใช้ ร่วมกัน
แล้วตอนเรียนพิเศษ
เราคือใบไม้เราเดียวกัน
ก็เรียน
เราคือลูกครึ่งทะเลเดียวกัน เวลามีมาให้เรา ได้ใช้ร่วมกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน
ไม่ทำ เพื่อนไม่ทำก็ไม่ทำนะ
ฟ้าเดียวกัน
นี่ไง
เวลามีมาให้เรา ได้ใช้ร่วมกัน
กิจกรรมโรงเรียนสารสาสน์วันส่ง เด็กอนุบาล
เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน
ฮะ
ไหนของพี่อยู่ตรงไหนอ่ะ
One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your head. Hey! One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your
กิจกรรมเลิกแล้วครับ น้องม่อน ทำกิจกรรมเสร็จแล้ว ขอบคุณผู้รับชมผู้ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม โชเมลชิม่อน วิถีเด็ก ฝากด้วยนะครับ ช่องเล็กฝากในอ้อมใจของ ผู้ชม